พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Kanwara นะคะ
เอาลูกไป นิดหน่อย
ทุกคนคะเห็ดระโงกขาว เห็ดระโงกเหลืองนะคะ เอบออกนะคะ มันร้อนมันอบอ้าวนะคะ ทุกคนได้เยอะพอสมควรค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดขาเห็ดกันนะคะ
ไป หมูของน้องนะ
แม่กำลังทำนะคะทุกคน
เอา
เดี๋ยวไปเอามีดมาช่วยแม่ก่อนนะคะ
เจ้าไปเจ้ากระท่ามรถ
บ่จะมาโทรหา
เอาขนหกละพดนี้ เขาท่ามรถ
เดี๋ยวหาอุปกรณ์ก่อนนะคะ
โอ้โห
เห็ดออกตอนไหนก็ไม่รู้นะคะทุกคน
มันร้อยเอา
มันร้อนมากนะก็เลยไปนะคะน้าตั้มไป
อืม
คืนนี้ป่าแตกแน่ค่ะทุกคน ว่าจะไปน้ากับน้าไม่ให้แม่กับนาไปนะคะ
เนาะ
เนี่ยมีแต่มีแต่ไข่ เนี่ยทุ่งไข่มาให้เพิ่นเบิ่งได้
เอ๊ะแต่ว่าเข้าคน
ป้าพี่น้องเอ้ย ทุกคนดู คู่ถังไม่มีใส่ต้องใส่ถุงมาอย่างนี้ค่ะ
จะซุกเหรอ ถึงจะซุก
มันจะทุ่มกระดังไม่เลยเนาะมันหกกันเนาะ
มือแหลงนอนบ่หลับคักๆเลยว่าแม่
โอ้ยคืออย่างนี้
เห็ดออกเยอะมากเลยค่ะทุกคน เพราะว่ามันร้อนมันอบอ้าวอะที่อื่นออกหมดแล้ว พรุ่งนี้ว่าจะไปกับแม่ตั้งแต่ตีสี่ แต่น้าไม่ให้ไปค่ะ
แต่เราจ้างเราที่เขาขี่แมว มาขึ้นมาทุกคนมาหาเฮ็ดเนาะ มันก็เพื่อนไปแน่นี่
ขันไปเฮ็ดข้องแท้คืออีตื่นเต้นมันอยู่บ้านนะเนาะแม่เนาะ
โอ้ ดอกขนาดเรานะเห็นว่าใส่บทเลยก็ใส่
มันไล่เนาะ
ดอกมันกระจูซี่มือมูดีกระบาลซี่มือใครก็เป็นสายภาพนะ
ไล่คักปติ
อืม โทรอะไรก็จะรู้จักกับหมอจะว่าฉันพักปะ โอ้ยเห็นแล้วโมโหมาโมมีเงินฉัน เอาว่า
ก็ได้แต่เก็บเองนะคะทุกคน คงจะตื่นเต้น มีแต่ดูดดอกตึงๆมีแต่ไข่
ที่ไปแรกก่อนนะแล้ว
ทุกคน ดูค่ะ
เนาะก็บ่ได้หัว มาไปให้เราพกเองเลย
เนี่ยเมียนเฮ็ดหรือเมียนยัง ทุกคนภาษาที่นางพูดกับแม่คือภาษาเลยนะคะ ดูค่ะ
ดูไข่ด้วย
ภาษาเลย สวัสดีคนเมืองเลยเว้ย ทุกคนค่ะนางจะทำขนมจีนแบรนด์ตัวเองแล้วนะคะ ทุกคนไม่ไม่ได้แบบเชิงว่าเป็นแบรนด์ตัวเองทำใหญ่ขนาดนั้น แต่ว่าจะมีขนมจีนแห้งอร่อยอร่อยมาให้ทุกคนได้ดูได้ลองกันนะคะ เผื่อใครสนใจนะคะ ขนมจีนเมืองเลยนะคะ ทุกคน เอาทาดมาใส่อีกพอแล้ว ใส่อีกทาดหนึ่ง
ประมาณนี้ เอาอันนี้ใช้ช่องเลยว่ามันไม่แห้ง
เอาไว้ก่อนก็ได้เห็ดที่แล้วกัน
เพราะผมหักนะ ไปบนได้หนังจริง
ไม่ต้องดูหน้าคนหรอกเนาะทุกคนดูเห็ดเอา แล้วก็รีบทำแล้วก็รีบวิ่งไปขายของนะคะ ทุกคนดู ไข่ ไข่เกือบเท่ากำปั้นค่ะ มาเอาไปแกงเด้อจ้า มีออเดอร์แล้วนะคะทุกคน แต่ลูกค้าสั่งดอกบานนะคะตะกี้ เดี๋ยวสักหน่อยต้องเอาไปส่งลูกค้าที่รีสอร์ทนะคะ ครับ ไปขายของแป๊บนึง เป็นตาปวดหนำบ่พี่น้อง บ่แม่ <laughs> มีแต่คนอยากไปค่ะทุกคน
แต่ไปเดียวกินเดียวกิน
เขาบ่ทันได้โพสต์เที่ยซื่อๆแนว คันโพสต์เฟซนะแม่
มาตู้ไปที่แล้ว มาฟ้องไปที่แล้ว
ทุกคนถ้าถ้าโพสต์เฟซนี่คือ ป่าป่าโคกนี่แตกนะคะ ก็จะมีคนที่รู้ดอนดอนเห็ด
นี่ได้กินแล้ว
ไปกันนะคะ แต่แต่บ่ฮู้ดอกมันก็ไปรอคือเก่านะแม่
รอคือโอ้
แม่
รอกวยอะไร หมุนกลางแค่กระดาษน้อยจน
โอ้ยยุง
หมุนกลางออกไปใครหนักกลางเริ่ม
ทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ย สามถาดนะคะทุกคน เดี๋ยวนางจะจัดใส่ถุงให้ลูกค้านะคะ มีออเดอร์แล้วสองกิโลค่ะ เดี๋ยวเราชั่งเห็ดให้ลูกค้ากันนะคะ มีออเดอร์แล้วนะคะสองกิโลค่ะ อันนี้จะเป็นดอกบานไม่ค่อยดอกบานเท่าใด
สองร้อยอันนั้นสองร้อยห้าสิบ
ถ้าดอกถ้าดอกแบบนี้ค่ะ ดอกดอกบานนี่คือสองร้อยนะคะ ถ้าไข่แล้วก็ตูมแบบนี้สองร้อยห้าสิบนะคะทุกคน ก็เหนียวเอาแต่บานตีแม่
อืม
เอาโหลนึงบ่
เอาโลนึง ไปบอโลนึงโอ้ยทุกน้อยมาหนา ไปทุกน้อยมาเอ๊ะ
อันนี้ให้ให้ให้ไอโปก็
อืม ถ้าถูกกะจีเลยใครเลย ไอ้ตูเด้อบอกใครนั่นน่ะไอ้ปูอะ
มีเขียงนะคะอันนี้ก็สองร้อยห้าสิบ นี้ก็แถมไปนะคะทุกคน ทุกคนดูหนึ่งกิโล สองร้อยห้าสิบบาทนี่คือเยอะมากเลยนะคะ เต็มถุงเลยค่ะ เดี๋ยวต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ ด้วยเห็ดละโงกถาดโตๆนะคะ ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าพรุ่งนี้จะได้ไหมนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากติดตามรับชมคลิปของบ้าน Kanwara ด้วยนะคะ ครอบครัว Kanwara นะคะ สวัสดีค่ะ